ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมลุงเพชรพาลุยอีกเช่นเดิมพี่น้อง มา มื้อนี้บ่ได้เป็นหยังนะพี่น้อง ได้เป็นลาบเป็ดพี่น้อง มาพี่น้อง กินกันเลย บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ลาบเป็ดมื้อนี้พี่น้อง ลาบเป็ด คุณครับ โอ้โห หลุดมือ เอา นี่ ปลาจ่อม ปลาจ่อมเนาะ ปลาจ่อม ปลาจ่อมกุ้ง พอดีกลับจากเมืองทองพี่น้อง ก็เลยแวะซื้อลาบเป็ดเนี่ย กินก้อยกินลาบงัวหลายมื้อกัน ตัวลาบแซ่บพี่น้อง ลาบบ้านเฮาแซ่บๆ บ่เปรี้ยวบ่หยัง พอดีพี่น้อง ลาบเป็ด